สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วนะครับ เอ่อที่แรกงวดนี้แอดว่าจะไม่สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ก็มีประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับความฝันบางคลิปที่เราไม่ได้ลงนะครับ ก็น่าจะมาสรุปสั้นๆ ถ้าไม่เย็นนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็จะมาบางทีจะมาตามฝันคุณยายอีกรอบนะครับ เพราะงวดนี้นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายน่าจะแบบเน้นๆกันไปเลยนะครับ แทบจะฟันธงนะครับ เพราะคุณยายก็ฝันดีนะครับ ก็วันนี้แอดก็มาตามนักปล่องนะครับ เนื่องจากคุณยายก็ฝันนะครับ เกี่ยวกับแกด้วยนะครับ และแกก็ฝันดีนะครับ ดูว่านับปล่องมีตัวเลขอะไรมาฝากพวกเราบ้างนะครับ สวัสดีครับนับปล่อง
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะงวดที่แล้วเราคุยกันเรื่องเลขห้าสองศูนย์เนาะ
ห้าศูนย์สอง
โอ้ห้าศูนย์สอง
อืม
แอดก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง
ค่ะ
มัวแต่คนเยอะ
อืม
แล้วเลขคุณยายที่มาบอกตอนนั้นก่อนเสียก็ยังไม่มาเนาะ
จ้ะ
นับปล่องฝันว่ายังไงนะ
ก็ฝันว่ามีคนมากระซิบบอก
เสียมากระซิบเหรอนะปล่องอืม
มามากระซิบบอกไม่เห็นรูปไม่เห็นร่างเลยได้ยินแต่เสียง
เอ๊ะผู้หญิงหรือผู้ชายนะปล่อง
ผู้ชาย
อ๋อฮะยังไงต่อคะนะปล่อง
ก็มากระซิบบอกบอกเลข
อืม
บอกว่าไปหาเลขมาให้เขาบอกสองตัว
อืม
สองเขาบอกสองตัวก่อนเขาว่าสองหกแล้วก็
อืม
ว่าไม่ไม่แล้วไม่ได้เลขสามตัวบอกค่ะเขาว่าได้แล้วเขาก็บอกศูนย์หกห้าเท่านั้นแหละฝันเท่านั้นแหละฝันไม่เยอะ
เออฝันสั้นๆเนาะ
ฝันสั้นๆฝัน
ไม่หวยหวยมันจะไม่ฝันยาวหรอก
ค่ะ
อืมแล้วได้ข่าวว่าคุณยายฝันแม่นฝันว่าอะไรนะน้าป่อง
คุณยายฝันแม่นก็ฝันว่าเขาว่ายายคุณยายบอกว่าให้ไปเอา
คือ คุณยายที่เสียไปแล้วใช่ไหม
ไปเอาเงินประกันจ้ะ
อ๋อคุณยายที่เสียแล้ว
คุณแม่น่ะคุณแม่คุณ
อ๋อ
เขาบอกว่าให้ให้ให้คุณยายไปเอาเงินประกันกับกับ
กับน้าป่อง
กับน้าแล้วก็
อ๋อ
เขาว่ายายคุณยายเขาก็ถามว่าเอ้าได้เงินประกันด้วยบอกเขาว่า
อืม
ได้ให้ไปแบ่งกัน
อืม
ที่ที่ตาเคยน่ะแกเคยประกันไว้กับกับน้าน่ะ
อืม
ก็ให้ไปเอา
อืมก็เลยจริงๆคืออะไรคือน้าป่องซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบ
อ๋ออ๋อ
แล้วแล้วยายแกฝันแบบนั้นเลยต้องแบ่งกันนะคะต้องแบ่งให้ยาย
อืม
คุณยายฝันแม่นหนึ่งใบตัวเองเอาหนึ่งใบ
อืม อ๋อ ก็น้าปล่องก็ซื้อเลขที่ฝันนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อืม อันไหนขอดูลอตเตอรี่หน่อยครับน้าปล่อง
ซื้อเลขนี้นะคะ
อ๋อครั้งแรกเข้ามากระซิบบอก
จ้ะ
ว่า
บอกอันนี้ก่อนนี่บอกไอ้
สองตัว อืม
สองหกนี่ก่อน
อ๋อว่าไปหาเลขมาให้
จ้ะเอาเขาว่าเขาไปหาเลขมาให้ เขาบอกไอ้สองหกนี่ก่อน
อืม อ๋อจ้ะ
แต่ว่าเราได้เลขข้างบนไหม
เลขสามตัว
สามตัวไหมเขาว่าได้เขาแล้วเขาก็บอกเลขนี้
อืม
ซื้อไอ้สองใบ
อ๋อ อืม
อืม
โอ้ก็เลยแบ่งคุณยายไปใบหนึ่ง
อืมแบ่งคุณยายคนละใบ
อืม ก็ถือว่าเป็นเลขสวยเนาะ
จ้ะ
เป็นเลขพศด้วยอืม
จ้ะ ยังไม่ออกสักที
เออเนาะไม่แน่นะบางทีก็ ตัดตัดเล่นเนาะ
จ้ะ
อืมเป็นศูนย์หกศูนย์ห้าได้เนาะน้าป่องเนาะ
ใช่
หกห้า อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ก็ นะเสียดายงวดที่แล้วห้าศูนย์สองเนาะ
จ้ะ
อันนั้นใครฝันเนาะน้าป่อง
อันนั้นคนข้างบ้านเขาฝันว่าคุณคุณคุณยายเป็นคนบอกคุณแม่น่ะที่ที่ที่แกเสียน่ะ
อืม อ๋อ เออ
แกไปบอกห้าศูนย์สอง
อืม อืมน่าจะมาบอกน้าป่องเนาะเราจะได้ลงอีก
อืมอืม
อืมแต่ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้
จ้ะ
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เอ่อ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าป่องนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ฝันแบบกระซิบนี่ก็น่าลุ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าปล่องนะครับสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ